สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับ sale พอมมี่เช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีโปรโมชั่นฮอตมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจเป็น Mazda สอง ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมโปรโมชั่นกันเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่ Mazda สอง รุ่น S นะคะ เป็นแบบสปอร์ตเนาะ ห้า ประตูค่ะ และสีนี้นะคะเป็นสีใหม่ค่ะ เรียกว่าสีฟ้า Airstream Blue ค่ะ ซึ่งเป็นสีที่จัดโปรโมชั่นนะคะ และตอนนี้นะคะรถเริ่มใกล้จะหมดแล้วค่ะ ชุดแต่งนะคะแถมให้เลยรอบคันค่ะ เป็นชุดแต่งแบบ Extreme นะคะ แล้วก็ยังมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ เป็นทรง อาร์ เอส ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมกันค่ะ และนี่เป็นสปอยเลอร์นะคะ ทรง อาร์ เอส ค่ะ ก็จะให้รูปแบบในความที่เรียบง่ายนะคะ แต่มีความเรียบหรูนะคะ ที่เป็นสีดำเงาค่ะ ตัดกับสีฟ้าได้แบบลงตัวเลยค่ะ หากลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถโทรเข้ามาจับจองนะคะ หรือโทรเข้ามาดูรถตัวจริงได้นะคะ ฟรีนะคะ ชุดแต่งรอบคันเฉพาะวันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ฟรีดาวน์ให้ทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และผ่อนไปเลยค่ะ เจ็ดพันหกร้อยหกสิบหก บาทได้เป็นรุ่นรองท็อปที่ราคา หกแสนแปดหมื่น บาทไปเลยค่ะ